อานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธรูปพุทธศิลป์สูงค่าสัญลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เราชาวพุทธทุกคนกราบไหว้บูชาเป็นเสมือนเครื่องเตือนใจให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม เกี่ยวกับความเป็นมาของการกำเนิดพระพุทธรูปนั้นได้มีการค้นพบหลักฐานเป็นศิลปวัตถุโบราณณประเทศอินเดียสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชซึ่งพระองค์ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากจนถึงกับยกเป็นศาสนาประจำชาติ แต่ในสมัยนั้นยังไม่มีพระพุทธรูปที่จะใช้เป็นที่เคารพบูชา มีเพียงปูชนียวัตถุที่สร้างไว้เพื่อสักการะแทน เช่นพระธรรมจักรและกวางหมอบเป็นต้นต่อมาภายหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว จึงได้มีการสร้างพระพุทธรูปขึ้น โดยในครั้งแรกนั้นเป็นฝีมือของช่างชาวกรีก ซึ่งเป็นชนชาติที่เข้ามายึดครองอินเดียจากการล่าอาณานิคมของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ชาวกรีกเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการสร้างผลงานด้านประติมากรรมเป็นรูปเทพเจ้าต่างๆเมื่อมาอยู่ในอินเดียเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงสร้างพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธองค์ขึ้นมา เพื่อสักการบูชาการสร้างพระพุทธรูปมีสองขนาดคือพระพุทธรูปขนาดใหญ่และพระพุทธรูปขนาดเล็กพระพุทธรูปที่มีขนาดหน้าตักยี่สิบนิ้วขึ้นไปจัดว่าเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่โดยมากสร้างไว้เป็นพระประธานในโบสถ์หรือวิหาร พระพุทธรูปปางต่างๆแต่กว่าจะออกมาเป็นพระพุทธรูปหนึ่งองค์ให้เราบูชาต้องใช้เวลานานเป็นเดือนเป็นปีอานิสงส์การจัดสร้างพระพุทธรูปหรือสิ่งพิมพ์อันเกี่ยวกับพระธรรมคำสอนเป็นกุศลดังนี้ อานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปหนึ่งอกุศลธรรมในอดีตชาติแต่ปางก่อนจะเปลี่ยนจากหนักเป็นเบาจากเบาเป็นศูนย์สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองสัพยันตรายสลายสามเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติแต่ปางก่อน เมื่อได้รับส่วนบุญไปแล้วก็จะเลิกเว้นการจองเวรสี่เหล่ายักษ์ผีรากสดงูพิษเสือร้ายไม่อาจเป็นภัยห้าจิตใจสงบบ่วงภัยไม่เกิดฝันร้ายไม่มีราศีผ่องใสสุขภาพแข็งแรงกิจการงานเป็นมงคลหกมั่นคงในคุณธรรม ความอุดมสมบูรณ์ปรากฏเกินความคาดฝัน ครอบครัวสุขสันต์วาสนายั่งยืนเจ็ด คำกล่าวเป็นสัตว์ฟ้าดินปราณีทวยเทพยินดีมิตรสหายปรีดาแปด คนโง่สิ้นเขลาตนเจ็บหายได้คนป่วยหายดีความทุกข์หายเข็นสตรีจะได้เกิดเป็นชาย เก้า พ้นจากมวลอกุศลเกิดใหม่บุญเกื้อหนุนมีปัญญาเลิศล้ำบุญกุศลเรืองรองสิบสิ่งที่สร้างจะบังเกิดเป็นกุศลจิตแก่ทุกคนที่ได้พบเห็นเป็นเนื้อนาบุญอย่างอเนกทุกชาติของผู้สร้างที่เกิดจะได้ฟังธรรมจากพระอริยเจ้า ปัญญาในธรรมแก่กล้าสามารถได้อภิญญาหกสำเร็จโพธิญาณการจัดสร้างพระพุทธรูปและสิ่งพิมพ์เป็นกุศลดังกล่าว ฉะนั้นในงานวันเกิดงานมงคลต่างๆการฉลองยศหรือตำแหน่งการทำบุญสะเดาะเคราะห์หรือขอพร การขอขมาลาบวช ตลอดจนการอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นต้นการสร้างพระพุทธรูปจัดว่าเป็นพุทธบูชา ถ้าในกรรมฐานจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถ้าตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดามีรัศมีกายสว่างไสวมาก การสร้างพระถวายด้วยอำนาจพุทธบูชา ทำให้มีรัศมีกายมากเป็นคนสวยตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพุทธปูชามหาเตชวันโตแปลว่าการบูชาพระพุทธเจ้ามีเดชอำนาจมาก การสร้างพระพุทธรูปนี่เป็นพุทธบูชา เป็นพุทธานุสติในกรรมฐานสี่สิบกอง ท่านบอกว่ากำลังของพุทธานุสติเป็นเหตุให้เข้าถึงนิพพานได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่ากองอื่นก็เห็นจะจริงเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่นิพพานนี่ และท่านก็เป็นต้นตระกูลของพระนิพพาน ทีนี้เมื่อเราต้องการสร้างพระพุทธรูปให้สวยตามที่เราชอบ เห็นแล้วก็ทำให้จิตใจสดชื่นจิตมันก็นึกถึงพระอยู่เสมอ ถ้าจิตนึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอยู่เสมอ ก็จัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าใจเราเกาะพระพุทธเจ้าเป็นปกติ ตายแล้วลงนรกไม่เป็นฉะนั้น ถ้าเราชอบพระแบบไหนปางไหน ก็ให้สร้างอย่างที่เราชอบจิตจะได้เกิดศรัทธาแนะนำว่า ควรหันหน้าพระบูชาไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ไม่ควรหันหน้าพระบูชาไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้ เพราะจะทำให้สตางค์ไม่เหลือใช้ ส่วนอานิสงส์การสร้างแท่นพระนั้น ก็มีอานิสงส์เหมือนกับการสร้างพระพุทธรูป คือแท่นพระพุทธรูปเขาบกพร่องอยู่ เราทำให้เต็มอย่างที่นางวิสาขาหรือพระศรีวลีได้เคยทำมาในอดีตชาติ อานิสงส์ใหญ่มากจะเกื้อหนุนให้รวยวาสนาบารมีสูงส่งการสร้างแท่นพระหนุนพระพุทธรูป ซึ่งเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าให้สูงน่ะ จะทำให้ฐานะของเราดีขึ้นพระพุทธรูปเป็นสัญลักษณ์แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดเป็นปูชนียวัตถุสูงสุดผู้สร้างพระพุทธรูปจะได้ประโยชน์ ดังนี้ หนึ่ง ได้บุญตั้งแต่วินาทีแรกที่คิดสร้าง อันประกอบด้วยศรัทธาในพระพุทธองค์ จัดเป็นตถาคตโพธิศรัทธาสอง เมื่อบริจาคทรัพย์ในการสร้าง จัดเป็นทานบารมีสาม เมื่อขวนขวายติดตามตลอดงานจัดสร้างพระปฏิมา จัดเป็นกุศลส่วนวายาวัจไหมสี่เมื่อองค์พระปฏิมาสำเร็จสมบูรณ์ได้เป็นที่ตั้งแห่งความตามอนุสรณ์ถึงพระพุทธคุณทั้งตนเองด้วยทั้งผู้อื่นด้วยกุศลจะเกิดเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ได้อาศัยพระพุทธปฏิมา ห้า อำนาจแห่งกุศลที่สร้างพระพุทธปฏิมาส่งผลให้ได้เกิดเป็นคนรูปงามมีบุคลิกสง่าเป็นที่เคารพรักใคร่ของประชาชนและมีอิสริยยศบริวารทรัพย์สมบัติตลอดจนความสุขสถาพรไม่เป็นโรควิกลวิการหกปิดอบายภูมิ และส่งให้ปฏิสนธิในสุคติภูมิทันทีในสมัยการมรณะแล้ว หากมีอารมณ์ในกุศลกิจนั้นปรากฏให้จิตก่อนจุติเจ็ดเป็นการส่งเสริมพุทธศิลป์ให้เจริญแพร่หลาย พุทธศิลป์นั้นในชนที่เจริญทางสติปัญญา เขายกย่องว่าเป็นศิลปะอันสุขุมประณีตละเอียดอ่อน เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติธรรมและปัญญาธนบริสุทธิ์การสร้างพระพุทธรูปนั้นจะมีอานิสงส์มาก แม้จะองค์เล็กเท่าต้นหญ้าคาก็จะมีอานิสงส์ถึงห้ากับตัวอย่างเช่น คนที่สร้างหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อบ้านแหลมตอนนี้เขาเหล่านั้นยังเป็นเทพบุตรเทพธิดาและพรหมในชั้นต่างๆเสวยความสุขอย่างไม่มีจบสิ้นเพราะผลบุญที่ได้นี้มันต่อเนื่อง เมื่อมีคนไปกราบไปไหว้หลวงพ่อทีหนึ่ง สายบุญเหล่านั้นก็จะไหลไปยังเทพบุตรเทพธิดาอย่างต่อเนื่องเหมือนสายน้ำตกแกก็ลองนึกดูเถิดว่าวันวันหนึ่งมีคนไปกราบหลวงพ่อเหล่านั้นมากเพียงไร คณะใดกลุ่มใดมีศรัทธา จะสร้างเพื่อเป็นกุศลต่อตนเองและส่วนรวม คำถวายพระพุทธรูปอิมังพันเตพุทธรูปังสังคสะโอโนชยามะอายติงศาสนัสสะอติโรจนายะจถาวรายะจสาธุโนพันเตสังโฆอิมังพุทธรูปังปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายซึ่งพระพุทธรูปแด่พระสงฆ์เพื่อความรุ่งเรืองและเพื่อความถาวรแห่งพระศาสนาต่อไปข้าแต่ท่านทั้งหลายผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับซึ่งพระพุทธรูปนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายสิ้นกาลนานเทอญ